ไอ้อ้วนไอ้อ้วน ขันวัว เวลาเขาขันวัวเขาจะเอามือตั้งแบบนี้ ถึงเขาเกาวัวแต่ แต่ แต่บ้านแค่เออ แต่ เกาวัวดูแต่ เออเกาวัวเออ แต่เกาวัว ไอ้นาฮักไอ้อ้วน ไม่อาบอย่าอาบมันเลย กลับบ้านไปเลยไป เด่นโลตายอยู่ อ้วน ไม่เห็นหรอก ใส่เสื้อก็ไม่เลอะ อ้วน อ้วน ไอ้แมวอ้วน อยู่ไม่เลอะ ไม่อาบก็อย่าอาบมันเลย กลับบ้านไปตะ หล่อแมงกลับบ้านไปเลย ไม่อาบเลยโยม ไอ้อ้วน อ้าวแม่หนุ่มบ้านมาแล้วครับโอ้หนุ่มบ้านหนุ่มบ้านน่ารักจังเลยนะโอ้อ้วนตุ๊ตะ ไอ้อ้วน ไปเดี๋ยวว่าแม่มาเล่นกับแม่ปานนั้นเลย โอ้ยหนุ่มบ้านน่ารักจังเลยหนุ่มบ้านโอ้ใส่เสื้อล่อจังเลย ไอ้อ้วน <laughs> โมโห ฮะ โมโหแต่จำได้ไม่ได้อะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ